สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับน้ำพริกอองฟอง ชาแนล เช่นเคยค่ะ จากคลิปที่แล้วนะคะ หลายๆคนทักเข้ามาบอกว่าช่วยสอนวิธีการลงทะเบียน Q-code หน่อยได้ไหมคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มาดูวิธีการลงทะเบียน Q-code ไปพร้อมๆกันค่ะสำหรับเว็บไซต์นะคะ การลงทะเบียนยกเว้นการกักตัว Q-code จะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้กันนะคะทุกคน จากนั้นก็คลิกลิงก์นะคะ ลงทะเบียน Q-code กันได้เลยค่ะ จากนั้นก็จะเข้าสู่หน้าหลักของการลงทะเบียน Q-code นะคะทุกคนโดยจะขึ้นมาเป็นภาษาเกาหลีค่ะ ภาษาที่ให้กรอกรายละเอียดนะคะ ก็จะเป็นเกาหลีแล้วก็อังกฤษค่ะ ให้ทุกคนนะคะทำการเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาอังกฤษค่ะ แอดมินนะคะก็จะทำการช่วยทุกคนนะคะ เปลี่ยนเป็นภาษาไทยให้อ่านเข้าใจกันง่าย ๆ ก่อน แล้วค่อยกรอกนะคะ เป็นภาษาอังกฤษกันค่ะ ในหน้าหลักนี้ก็จะมีข้อความนะคะ บอกว่าเริ่ม หนึ่ง ตุลาไม่จำเป็นต้องตรวจ พี ซี อาร์ สำหรับโควิด สิบเก้า หลังเข้าประเทศแล้วค่ะ รับทราบข้อความแล้วก็กด confirmation นะคะทำการยืนยันไปได้เลยค่ะสำหรับการลงทะเบียน Q-code เป็นการลงทะเบียนเพื่อยกเว้นการกักตัวนะคะ ส่วนนี้ยังคงต้องลงทะเบียนอยู่ค่ะทุกคน ปัจจุบันการลงทะเบียน Q-code สามารถลงง่ายขึ้นมากกว่าเดิมแล้วค่ะทุกคน เพราะระบบนะคะได้ทำการตัดรายการบางส่วนออกไปค่ะ ทั้งหมดก็จะมี แปด step ด้วยกันค่ะ เริ่ม step แรกนะคะ เป็นการยินยอมตามข้อกำหนดและเงื่อนไข step ที่ สอง เป็นการใส่อีเมล step ที่ สาม นะคะ ใส่ข้อมูลหนังสือเดินทางของเรา step ที่ สี่ ป้อนข้อมูลนะคะ การเข้าพัก step ที่ ห้า ป้อนข้อมูลการกักกันค่ะ ส่วน step ที่ หก เป็นการใส่ข้อมูลสุขภาพ step ที่ เจ็ด นะคะ ยืนยันการป้อนข้อมูล แล้วก็ step ที่ แปด นะคะ step สุดท้ายเป็นการออก คิว อาร์ Code นั่นเองค่ะ เมื่อเราทราบขั้นตอนต่างๆแล้วนะคะ ในหน้าหลัก Q-code ก็ให้เรานะคะ คลิกไปที่ Go ได้เลยค่ะ เข้าสู่ step ที่หนึ่งนะคะ ทุกคนมาทำความเข้าใจกันเป็นภาษาไทยกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปกรอกเป็นภาษาอังกฤษค่ะ ใน step ที่หนึ่งนะคะ เป็นการยินยอมตามข้อกำหนดและเงื่อนไขนะคะ เขาก็จะถามเราว่าคุณอายุต่ำกว่า สิบสี่ ปีหรือไม่ ถ้าไม่ก็ตอบว่าไม่ค่ะ ถ้าใช่ก็ตอบว่าใช่นะคะ ช่องที่สอง เป็นการเลือกทวีปของเราค่ะ ก็กดเลือกเอเชียนะคะ ช่องที่สาม ค้นหาหรือเลือกสัญชาติของคุณนะคะ ก็พิมพ์เป็นไทยแลนด์ค่ะ แล้วก็ติ๊กนะคะ ยินยอมตามข้อกำหนดนะคะ กด agree นะคะ หรือยินยอมทุกข้อความไปได้เลยค่ะ หรืออยากจะอ่านข้อความกันก่อนก็อ่านไปตามนี้ได้เลยนะคะทุกคน จากนั้นมากรอกข้อมูลในหน้าภาษาอังกฤษกันค่ะ คุณนะคะอายุต่ำกว่า สิบสี่ ปีหรือไม่ ถ้าไม่ก็ตอบ no ไปได้เลยค่ะ แล้วก็เลือกทวีปนะคะ เป็นทวีปเอเชีย จากนั้นก็ให้พิมพ์นะคะในส่วนข้อที่ สาม เป็นไทยแลนด์ค่ะ จากนั้นทุกคนติ๊กยินยอมนะคะ ตามข้อกำหนดและเงื่อนไขค่ะ ส่วนในหัวข้อด้านล่างให้ทุกคนเช็คนะคะ ว่ากด agree ทุกหัวข้อหรือยัง จากนั้นนะคะให้คลิกไปที่ next ได้เลยค่ะ ระบบก็จะทำการ run นะคะ มาสู่ step ที่ สอง ให้เรานะคะใส่หมายเลขหนังสือเดินทางของเรา แล้วก็ที่อยู่อีเมลของเรานั่นเองค่ะ หมายเลขหนังสือเดินทาง number passport นะคะของเราเป็นอะไรก็กรอกลงไปได้เลยค่ะ ช่องถัดมานะคะก็ให้เรานะคะใส่อีเมลของเราค่ะ ใส่ข้อมูลเรียบร้อยแล้วก็ให้คลิกที่ next ได้เลยค่ะ จะเข้าสู่ step ที่ สาม นะคะทุกคนเป็นการใส่ข้อมูลหนังสือเดินทางของเราค่ะ ข้อมูลบางส่วนนะคะที่เราทำการกรอกไปตั้งแต่หน้าแรกนะคะ บางส่วนก็จะลิงก์เข้ามาในหน้านี้ให้เราอัตโนมัติเลยค่ะ ข้อที่ หนึ่ง จะเป็นการกรอกทวีปและสัญชาติค่ะข้อที่สองนะคะจะเป็นการระบุเพศค่ะ ข้อที่สามใส่นามสกุล และข้อที่สี่ใส่ชื่อตามหนังสือพาสปอร์ตค่ะทุกคน ข้อที่ห้าใส่วันเดือนปีเกิด แล้วก็ข้อที่หกนะคะใส่หมายเลขหนังสือเดินทางทำความเข้าใจในแต่ละหัวข้อแล้วมากรอกในหน้าภาษาอังกฤษกันค่ะทุกคน ข้อที่หนึ่งกรอกทวีปเอเชียค่ะ สัญชาติไทยแลนด์นะคะ ข้อที่สองเป็นผู้ชายก็ male ค่ะ เป็นผู้หญิงก็ female นะคะทุกคน ในส่วนของข้อที่สามเป็นนามสกุลภาษาอังกฤษนะคะ ตามหนังสือพาสปอร์ตค่ะ ในส่วนของข้อที่สี่เป็นชื่อภาษาอังกฤษตามหนังสือพาสปอร์ตค่ะ ในส่วนของข้อที่ห้าใส่วันเดือนปีเกิดตามหนังสือพาสปอร์ตนะคะ โดยที่ให้ใส่ปีก่อน ตามด้วยเดือน แล้วก็ตามด้วยวันที่ค่ะ ในส่วนของข้อที่หกนะคะ กรอกหมายเลขหนังสือเดินทางของเราค่ะทุกคน จากนั้นนะคะให้คลิกไปที่ next ได้เลยค่ะ จากนั้นระบบก็จะ run มาสู่ใน step ที่ สี่ เป็นการป้อนข้อมูลที่พักค่ะทุกคน ข้อมูลในช่องแรกที่ให้กรอกจะเป็นการให้กรอกนะคะ ประเทศที่ออกเดินทางครั้งสุดท้ายค่ะ ช่องที่สองนะคะจะเป็นการให้กรอกวันที่เรานะคะ เดินทางถึงประเทศเกาหลีค่ะทุกคน ในส่วนของช่องที่สามนะคะ ระบบก็จะให้เราใส่ที่อยู่โรงแรมที่เรานะคะ จะไปพักที่เกาหลีค่ะ ช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ ทุกคนสามารถใส่รหัสไปรษณีย์โรงแรมเพื่อทำการค้นหาที่อยู่ได้เลยค่ะ ช่องถัดมานะคะ ให้เรากรอกหมายเลขโทรศัพท์ที่ไทยของเราค่ะทุกคน ในส่วนของช่องสุดท้ายนะคะ ทุกคนระบบก็จะให้กรอกหมายเลขโทรศัพท์นะคะ ติดต่อที่มีอยู่ในเกาหลี ก็จะเป็นนะคะหมายเลขติดต่อของโรงแรมก็ได้ค่ะ จากนั้นมากรอกข้อความในหน้าภาษาอังกฤษกันค่ะ กรอกประเทศที่ออกเดินทางครั้งสุดท้ายนะคะ กรอกเป็นไทยแลนด์ค่ะ ระบุวันที่นะคะที่เราจะเดินทางถึงประเทศเกาหลีใต้ ช่องต่อมานะคะให้เราใส่ที่อยู่ที่เราจะไปพักที่เกาหลีค่ะ คลิกที่ช่องสี่เหลี่ยมกรอกรหัสไปรษณีย์ลงตรงช่องนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นคลิกค้นหา จากนั้นนะคะให้เราทำการเลือกที่อยู่ให้ตรงกับโรงแรมของเรานะคะทุกคน เมื่อเรานะคะทำการเลือกที่อยู่เรียบร้อยแล้ว ระบบก็จะให้เรานะคะกรอกที่อยู่แบบละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในช่องนี้สามารถกรอกชื่อโรงแรมของเรานะคะ ไปได้เลยค่ะทุกคน จากนั้นใส่หมายเลขโทรศัพท์ติดต่อที่ไทยค่ะ การกรอกหมายเลขโทรศัพท์ของเรานะคะ ให้ตัดศูนย์ข้างหน้าออกไปได้เลยค่ะ และในหัวข้อสุดท้ายนะคะ ทุกคนให้ใส่หมายเลขโทรศัพท์ที่ติดต่อที่เกาหลีค่ะ จากนั้นนะคะ เรียบร้อยแล้วก็ให้คลิกไปที่ Next ได้เลยค่ะ มาถึงสเต็ปที่ ห้า และสเต็ปที่ หก กันแล้วนะคะ ในหน้านี้นะคะก็มีข้อความแจ้งเตือนบอกว่านะคะ ตามนโยบายการตอบสนองการกักกันนะคะ มีผลตั้งแต่วันที่ แปด ยี่สิบสอง มิถุนายนนะคะ การกักกันได้รับการยกเว้น ไม่ว่าจะมีนะคะใบรับรองการฉีดวัคซีน หรือการยกเว้นการกักกันค่ะ ถ้าอ่านข้อความเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้กดไปที่ confirmation การยืนยันได้เลยค่ะ ในสเต็ปที่ หก ก็จะให้เรานะคะกรอกข้อมูลสุขภาพของเราค่ะ ในส่วนของช่องแรกระบบก็จะให้ใส่หมายเลขเที่ยวบินขาเข้าค่ะ วงเล็บด้วยนะคะว่าบังคับ ในส่วนของช่องถัดมาก็จะเป็นการให้กรอกหมายเลขที่นั่งนะคะ ทุกคน ใครนะคะที่ทราบหมายเลขที่นั่งก็กรอกไปได้เลยค่ะ ส่วนใครที่ไม่ทราบก็เว้นว่างไว้ได้ค่ะทุกคน ช่องถัดมานะคะ ระบบก็จะให้เรานะคะ ระบุภาวะสุขภาพของเราค่ะ ในช่วงระยะเวลา ยี่สิบเอ็ด วันที่ผ่านมา ถ้าใครเคยเดินทางไปต่างประเทศนะคะ ก็ให้ระบุด้วยค่ะ แต่ถ้าใครนะคะไม่ได้เดินทางไปไหนเลย ก็ใส่เหมือนเดิมค่ะทุกคนให้ใส่ไทยแลนด์ไปค่ะ ไม่งั้นระบบจะไปขั้นตอนต่อไปไม่ได้ค่ะทุกคน ช่องแรกกรอกทวีปเอเชียไปค่ะ ในช่องที่สองกรอกไทยแลนด์ไปค่ะทุกคน ส่วนใครที่เคยเดินทางนะคะไปหลายประเทศก็เลือกได้นะคะ สูงสุดถึง สี่ ประเทศเลยค่ะ ในข้อที่ สอง ระบบก็จะถามเราว่าในช่วง ยี่สิบเอ็ด วันที่ผ่านมา เรานะคะมีอาการอะไรหรือไม่ มีอาการติ๊กช่องแรกนะคะ ไม่มีอาการติ๊กช่องที่ สอง ค่ะ ในข้อต่อมานะคะ ระบบก็จะถามเราว่าในช่วง ยี่สิบเอ็ด วันที่ผ่านมา คุณมีอาการดังต่อไปนี้หรือไม่นะคะ มีไข้ ตัวสั่น ปวดศีรษะ เจ็บคอ น้ำมูกไหล ไอ หายใจลำบาก อาเจียน ปวดท้อง ผื่น ดีซ่าน การเสื่อมสภาพของการทำงานทางจิต มีเลือดออก หรืออาการอื่นๆ หรือไม่ ถ้ามีก็ให้ติ๊กตามนั้นไปเลยค่ะ ถ้าใครไม่มีก็แวะมาหัวข้อที่ สาม กันได้เลยค่ะทุกคน ในหัวข้อที่ สาม ก็จะถามประมาณว่าเรานะคะ มีพฤติกรรมใดๆตามช้อยที่ให้เลือกหรือเปล่า ถ้าไม่มีนะคะ ก็ให้ติ๊กช่องแรกไปได้เลยค่ะทำความเข้าใจกับข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มากรอกข้อมูลในหน้าภาษาอังกฤษกันค่ะ ช่องแรกกรอกหมายเลขเที่ยวบินขาเข้าของเราค่ะ ช่องถัดมานะคะ ใส่หมายเลขที่นั่งค่ะ ในช่วงระยะเวลา ยี่สิบเอ็ด วันที่ผ่านมา ถ้าใครเคยเดินทางไปต่างประเทศนะคะ ก็ให้ระบุด้วยค่ะ แต่ถ้าใครนะคะไม่ได้เดินทางไปไหนเลย ก็ใส่เหมือนเดิมค่ะทุกคน ให้ใส่ไทยแลนด์ไปค่ะ ไม่งั้นระบบจะไปขั้นตอนต่อไปไม่ได้ค่ะทุกคน ช่องแรกกรอกทวีปเอเชียไปค่ะ ในช่องที่สองกรอกไทยแลนด์ไปค่ะทุกคน ส่วนใครที่เคยเดินทางนะคะ ไปหลายประเทศ ก็เลือกได้นะคะ สูงสุดถึง สี่ ประเทศเลยค่ะ ในช่วง ยี่สิบเอ็ด วันที่ผ่านมา คุณมีอาการอะไรหรือเปล่านะคะ ถ้ามีติ๊กช่องแรก ถ้าไม่มีติ๊กช่องที่สองค่ะ ถ้ามีอาการมีอาการอะไรบ้างให้ติ๊กตามช่องด้านล่างได้เลยค่ะ ถ้าใครไม่มีอาการใดๆเลย ให้แวะมาหัวข้อที่สามได้เลยค่ะทุกคน ข้อที่สามได้กระทำการใดๆตามช้อยที่ให้เลือกดังนี้หรือเปล่านะคะ ถ้าไม่มีติ๊กตรงช่อง not applicable ได้เลยค่ะ จากนั้นคลิก next ค่ะ เข้าสู่สเต็ปที่ เจ็ด กันแล้วค่ะทุกคน ให้ทุกคนนะคะทำการตรวจทานข้อมูลที่เรานะคะ ได้ทำการกรอกลงไปทั้งหมดค่ะ ว่าถูกต้องหรือเปล่า ตั้งแต่ข้อมูล Input นะคะ ข้อมูลหนังสือเดินทาง ข้อมูลโรงแรมที่พัก เมื่อทุกคนนะคะทำการตรวจสอบข้อมูลทุกอย่างว่าถูกต้องเรียบร้อยดีแล้ว ก็ให้กดไปที่ Submit ได้เลยค่ะ แต่ถ้าทำการตรวจสอบแล้วมีข้อผิดพลาดนะคะ สามารถกดแก้ไขได้ค่ะ ไปที่ Modify ได้เลยค่ะ พอเรากด Submit เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้เป็นตัว คิว อาร์ Code มานั่นเองค่ะทุกคน และตัว คิว อาร์ Code ของเรานะคะ ก็จะถูกส่งไปยังอีเมลของเราด้วยค่ะทุกคน จากนั้นนะคะก็ให้เราปริ้นเอกสาร คิว อาร์ Code ออกมาเพื่อพกติดตัวไปด้วยค่ะ เพราะว่านะคะเป็นหนึ่งในเอกสารที่เรานะคะจะต้องใช้เมื่อเราเดินทางไปถึงที่สนามบินอินชอนที่ประเทศเกาหลีใต้นั่นเองค่ะ ก็เสร็จสิ้นนะคะ กระบวนการการลงทะเบียน คิว อาร์ Code ของเรากันแล้วค่ะทุกคน ขั้นตอนบางรายการนะคะ ได้ถูกตัดออกไปแล้วก็เหลือขั้นตอนที่ลงไม่ยากเลยค่ะทุกคนทำตามกันดูนะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคนถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย
ใจไลค์เลย